สวัสดีครับผมน้องเศกนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสปอยหนังเรื่อง Leaving Las Vegas ขอรักเธอ ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นอันนั่นก็ตาม หนังเปิดเรื่องมาที่หนุ่มวัยกลางคนเบนจามินที่กำลังช้อปปิ้งซื้อเหล้าอย่างเมามันเมาไม้ต้องบอกเลยว่าเบนจามินคนนี้เขาก็ติดเหล้าหนักคือโคตรจะขี้เหล้าเอามากๆวันไหนไม่ได้ดื่มนี่โอ้โหเว้ยจะเป็นจะตายงึกงึกงักจำเป็นต้องถอนต้องแก้อยู่เสมอพอซื้อเหล้ามากินจนเงินเดือนหมดเบนจามินเขาก็มักจะมากวนเพื่อนๆขอยืมตังค์สักสองร้อยหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้คืนว่าซันทำแบบนี้อยู่เป็นประจำจนเพื่อนๆเริ่มเอือมละอาและไม่อยากจะคบหาด้วยกินเหล้าเมาจนได้ที่เมื่อไหร่เบนเขาก็มักจะพูดชวนสาวที่พบเห็นเป็นใครก็ไม่รู้ไปหลับนอนกับตนที่ห้องทุกครั้งบอกผมเก่งอย่างนั้นลีลาดีอย่างนี้ถ้าไปกับผมที่ห้องคืนนี้ติดใจท่วงท่าลีลาเลยนะจะบอกให้แต่มันก็ไม่มีผู้หญิงสติดีที่ไหนที่อยากจะมาเล่นจ้ำจี้กับขี้เมาแบบนี้กันหรอกส่งผลทำให้เบนจามินต้องไปใช้บริการน้องหนูซีซ่าซอยห้าอยู่เป็นประจำแต่ด้วยความที่เบนเขาก็มักจะเมามาแบบเดิมทุกครั้งเบนเขาก็เลยมักจะถูกปอกลอกแบบเดิมทุกครั้งเสมอคือตื่นขึ้นมาแหวนหายไปไหนนี่มันยังไม่รู้ตัวเลยเบนจามินได้ใช้ชีวิตบ้าๆบอๆสำมะเลเทเมาแบบนี้อยู่หลายเดือนมาแล้วไปทำงานก็ซิงิกสงักพูดจาหรือติดต่อสื่อสารอะไรกับเพื่อนร่วมงานก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องถ้าเจอเพื่อนผู้ชายเบนเขาก็มักจะถามยืมเงินแต่ถ้าเจอเพื่อนผู้หญิงเมื่อไหร่เบนเขาก็มักจะชวนไปขึ้นห้องด้วยกันอย่างเดียวเลยแต่เพื่อนๆที่รู้จักเบนมาก่อนหน้านี้พวกเขาก็ไม่ได้ถือสาอะไรเบนเขาหรอกนะเพราะทุกคนในที่ทำงานรวมทั้งกลุ่มเพื่อนๆต่างก็รู้กันดีว่าการที่เบนเขากลายเป็นไอ้ขี้เมาติดเหล้าหนักขนาดนี้มันก็เป็นเพราะว่าเบนเขาเพิ่งจะโดนเมียสุดสวยทอดทิ้งไปนั่นเองแล้วเบนเขาก็มีลูกกับภรรยาคนหนึ่งด้วยไงประเด็นน่ะโอ้ยก่อนจะมาเป็นไอ้ขี้เมาแบบนี้เบนเขาเป็นคนดีครับเออคือดีเลยเบนเคยเป็นสามีที่ดีเป็นคุณพ่อที่ดีไม่ดื่มเหล้าแล้วก็ไม่ติดเหล้าด้วยทำงานหาเงินมาได้นี่คือให้เมียให้เมียเสมอส่วนเรื่องค่าใช้จงค่าใช้จ่ายภายในบ้านค่างวดรถค่านั่นค่านี่เบนเขาก็จะเป็นคนดูแลค่าใช้จ่ายทั้งหมดทุกอย่างเลยจนอยู่มาวันหนึ่งเมียของเบนเธอก็ดันไปมักบ่าวเข้าก่อนจะหอบลูกหอบเงินทั้งหมดหนีไปกับชายอื่นส่งผลทำให้เบนที่ผิดหวังและเสียใจมากๆกลายมาเป็นผู้ชายขี้เมาและติดเหล้าหนักแบบนี้เพราะเหล้าสำหรับเบนเนี่ยมันก็คือสิ่งเดียวที่ทำให้เขาผ่านพ้นคืนวันร้ายๆไปได้ไงกินไปกินมาย้อมใจไปย้อมใจมาเบนเขาก็เลยกลายไปเป็นผู้ชายที่ติดเหล้าซ้ำเอาพูดมาถึงตรงนี้ก็สงสารเบนมาเนาะผู้ชายดีๆสามีดีๆต้องมาเสียเส้นเป็นบ้าเป็นบอเพราะโดนเมียป๋าและด้วยความที่เบนเขาเป็นแบบนี้ทางผู้จัดการเขาก็เลยจำเป็นต้องขอให้เบนลาออกจากงานแต่ก็ไม่ได้แบบไล่ออกเพราะความเกลียดชังหรืออะไรหรอกนะเพราะทุกคนในบริษัทต่างก็รู้กันดีว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเบนเขากันแน่ทางบริษัทได้ให้เช็คเป็นล้านเลยแหละครับกับเบนและบอกว่าอยากให้เบนเนี่ยได้พักผ่อนเยอะๆเออไปพักผ่อนเด้อเบนเด้อ ซึ่งก็แน่นอนครับว่าเบนเขาก็เสียใจอยู่นะครับที่ทางบริษัทเนี่ยขอให้ตนลาออกจากบริษัทแบบนี้เพราะเบนเขาก็ทำงานอยู่ที่นี่มานานไงถือเป็นคนเก่งคนหนึ่งของทางบริษัทแห่งนี้เลยก็ว่าได้แล้วหลังจากนั้นหลังจากที่เบนถูกให้ออกจากงานเบนจามินของเราเขาก็ขายบ้านทิ้งมันซะเลยครับส่วนไอ้พวกข้าวของต่างๆภายในบ้านเนี่ยเบนเขาก็หอบออกมาเผาทิ้งมันทั้งหมดเลยเออเผาไปด้วยแล้วก็ซดเตกิล่าไปด้วยเสื้อพงเสื้อผ้าเมียเอกสงเอกสารจักรยานลูกชายรูปธงรูปถ่ายนี่เผาทิ้งแม่งมันให้หมดก่อนที่เบนจะตัดสินใจออกเดินทางไปเริ่มต้นชีวิตใหม่หรือไปอะไรก็ไม่รู้ที่ลาสเวกัสอารมณ์แบบไปตายเอาดาบหน้าวะซันแล้วหลังจากนั้นพอเบนเขาเดินทางมาถึงที่ลาสเวกัสด้วยความที่เบนเขาดื่มหนักมาตลอดทางเบนเขาก็เกือบจะชนแม่สาวทรงดีหุ่นแซ่บคนหนึ่งเข้าให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยเธอเป็นผู้หญิงหากินครับมีชื่อว่าแซร่าแต่ผมจะขอเรียกเธอว่าซาร่าก็แล้วกันมันเรียกง่ายดีมึงจะมาแซร่าไว้ แหดคอหมดแล้วเนี่ยซาร่าได้เดินเข้ามาต่อว่าเบนเรื่องที่เบนขับรถอะไรก็ไม่รู้ไม่ดูตาม้าตาเรือเลยเกือบจะชนฉันเข้าแล้วไหมล่ะเบนที่ซึมๆเนี่ยเขาก็แบบอ๋อครับครับครับขอโทษทีครับแต่คิดในใจเนี่ยโอ้โห หุ่นแบบนี้มันช่างน่านอนด้วยจริงๆเอ้ย จากนั้นเบนเขาก็มาหาเช่าห้องพักราคาถูกๆแห่งหนึ่งเอาแบบพอนอนได้พออยู่ได้เบนเขาต้องการแค่นั้นซึ่งซาร่าคนนี้เนี่ยเธอก็มีแมงดาที่เป็นเหมือนกับแฟนแต่ก็ไม่ใช่แฟนอยู่คนหนึ่งมันมีชื่อว่ายูริและก็ต้องบอกเลยนะว่าเจ้ายูริเนี่ยมันก็ได้ซาร่าแทบจะทุกวันเลยนะส่วนเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ซาร่าไปขายตัวมาซาร่าเธอก็จะเอาเงินทั้งหมดตรงนี้มาให้กับเจ้ายูริมันใช้ทั้งหมดเลยโอ้โหได้เอาฟรีแถมได้ตังค์ใช้ฟรีด้วยมีที่ไหนล่ะวะเนี่ยถ้าไม่ใช่ในหนังก็คือสาเหตุที่ซาร่ายอมยูริทุกอย่างแบบนี้มันก็เป็นเพราะว่าซาร่าเธอรักเจ้ายูริมันนั่นแหละและอีกอย่างเจ้ายูริเนี่ยมันก็ไปติดหนี้มาเฟียขาโหดคนหนึ่งด้วยไงซาร่าที่กลัวว่ายูริจะโดนเก็บเพราะไม่มีตังค์ใช้หนี้ซาร่าเธอก็เลยยอมทำทุกอย่างเพื่อหาเงินมาช่วยคนรักของเธออย่างเจ้ายูริให้รอดและอีกอย่างซาร่าเธอก็โดนเจ้ายูริมันบังคับด้วยแหละส่งผลทำให้ซาร่าที่ไม่ได้กะจะทำอาชีพนี้เลยจำเป็นต้องทำเพียงเพื่อไอ้แมงดาโง่ๆเท่านั้นพอพูดมาถึงตรงนี้มันก็น่าเศร้าเนาะทั้งตัวละครเบนจามินและก็ซาร่าด้วยคือตัวละครทั้งสองตัวนี้เนี่ยพวกเขาเป็นคนดีนะครับเพื่อนๆแต่ด้วยเหตุการณ์ความเจ็บปวดเรื่องราวที่เลวร้ายในอดีตรวมถึงทางเลือกที่มีมันไม่ค่อยจะดีนักมันก็เลยส่งผลทำให้ตัวละครทั้งสองตัวนี้ต้องเจอกับเรื่องราวต่างๆและมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ขมขื่นมากคืนวันต่อมาในระหว่างที่เบนกำลังดื่มกำลังดื่มและกำลังดื่มทันทีที่เบนเห็นซาร่าอีกครั้งเขาก็รี่เข้าไปถามซาร่าเลยนะว่ารับงานไหมเนี่ยรับงานไหมจ๊ะก่อนที่เบนจะเสนอค่าค้างคืนให้กับซาร่าไปตั้งห้าร้อยดอลลาร์ต่อหนึ่งชั่วโมงเลยโอ้โหตั้งห้าร้อยดอลคือผมไม่รู้นะว่าเมื่อปี เก้ 95 ถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่ แต่ณปัจจุบันเนี้ยห้าร้อยดอลมันก็ประมาณเกือบ สองหมื่น เลยครับเพื่อนๆ เอาสิชั่วโมงเดียวหาเงินได้ตั้ง สองหมื่น ซึ่งซาร่าเธอก็ยอมตกลงอยู่แล้ว และพอเบนเขาพาซาร่าเข้ามาในห้องพักเนี่ยต้องบอกเลยว่าโอ้โห เหล้ายานี่เพียบ คือภายในห้องเนี่ยเต็มไปด้วยเหล้าเหล้าเหล้าและก็เหล้าอะไรมันจะขนาดนั้นวะเนี่ย ผมว่ามันเปิดร้านได้เลยอะจากนั้นพอซาร่าเธอเตรียมเนื้อเตรียมตัวเสร็จซาร่าเธอก็บอกกันนะว่าเบนเนี่ยสามารถทำอะไรกับตัวของตนก็ได้ทั้งหมดทุกอย่างเลยได้หมดเลยค่ะ อยากจะมุดนั่นมุดนี่ อยากจะส่องนั่นส่องนี่ ใช้ปงใช้ปากใช้นิ้วลงลิ้นตีเข่าฟันศอกตีลังกาพิสดารได้หมดเลยค่ะ เอาก็แง่ล่ะชั่วโมงละสองหมื่นนะระดับ วี ไอ พี ยังไม่ได้ขนาดนี้เลยนะจะบอกให้ แต่ในขณะที่ซาร่าที่กำลังใช้ปากทำให้เบนจามินเขารู้สึกเพลิดเพลินและมีความสุขเฮ้ยตัวหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่าแท้จริงแล้วเบนจามินคนนี้เขาก็ไม่ใช่พวกบ้ากามหรืออยากจะมีสัมพันธ์สวาทกับผู้หญิงหากินไปทั่วหรอกนะ จริงๆแล้วเบนจามินคนนี้เขาก็แค่เป็นคนที่เหงามากๆครับ เบนได้พูดขอร้องซาร่าว่าในคืนวันนี้ได้โปรดอยู่กับผมเถอะขอร้องได้โปรด ผมไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องพวกนั้นหรือเรื่องอย่างว่าหรอก แต่ได้โปรดอย่าไปจากผมเลยนะคืนนี้ ผมยินดีจะจ่ายให้คุณเพิ่มก็ได้ถ้าหากว่าคุณต้องการ ซึ่งซาร่าที่ก็เหงาเหงาและก็อยากจะเจอผู้ชายดีๆสักคน เธอก็เลยเออลองเปิดใจดูลองอยู่กับมันดู เธอก็เลยตัดสินใจอยู่มันซะเลยครับ ซาร่าได้ดื่มไปคุยไปกับเบนจามินแทบจะทั้งคืนเลย โดยส่วนใหญ่แล้วซาร่าเธอก็จะเป็นผู้ฟังที่ดีเป็นซะส่วนใหญ่ เบนเขาได้ระบายความรู้สึกที่มันอัดอั้นตันใจให้กับซาร่าเธอฟังแทบจะทั้งหมดทุกเรื่อง ไหนจะเรื่องที่ตนติดเหล้าหนักเพราะโดนเมียทิ้ง เรื่องที่ตนถูกไล่ออกจากงานละหอนล่อนเล่จนมาอยู่ที่นี่ เบนจามินบอกว่าตามแผนการที่วางเอาไว้เนี่ย ผมกะจะมาดื่มดื่มดื่มให้มันตายๆไปเลยที่ลาสเวกัส ผมถอนเงินสดออกจากบัญชีทั้งหมด ผมขายบ้านและก็กำลังจะไปขายรถด้วย จากนั้นผมก็ว่าจะเอาเงินทุกบาททุกสตางค์ที่มีเนี่ยไปซื้อเหล้ากินกินกินให้มันตายๆไปเลย เออ เพราะว่าผมเนี่ยมันเป็นบักคนซั่ว เออ เอาแล้วยาป่าปิงเป็นไง ไม่มีกิน ช่างมัน อยากจนข้นแค้น ช่างมัน นอนไหนผมก็นอนได้ แต่ขออย่างเดียว ขออย่านอนกับคนหลายใจก็พอหมดแล้ว <laughs> คือมันก็พูดไปเรื่อยเนาะคนเมาอ่ะนะ พูดเข้าป่าตำดงลงห้วยลงเหว ไอ้คนฟังก็ฟัง คนระบายคนพูดก็พูดไปยันว่าง จากนั้นหลังจากที่เบนกับซาร่าแยกย้ายทางใครทางมัน หลังจากที่เบนเอารถไปขายเบนจามินของเราเขาก็เอานาฬิกาโรเล็กเดโทนาปี เก้าสิบสาม มาขายต่อเลยครับ คือปัจจุบันนาฬิกาเรือนเนี้ยราคามันหลักล้านเลยนะครับเพื่อนๆ แต่พอเจ้าของร้านบอกว่า ห้าร้อย ได้ไหม เบนจามินมันก็ดันบอกขายครับ แบบไม่ได้คิดอะไรมันไปซะอย่างนั้น โอ้โห นาฬิกาเรือนละล้าน แต่ขายไปในราคาเกือบ สองหมื่น สุดยอดจริงๆ และพอตกค่ำตัวหนังก็จะแสดงให้เห็นว่าวิธีการหาเหยื่อของซาร่าเนี่ยเธอก็มักจะเนียนถามกับเป้าหมายว่าคุณมาสัมมนาประชุมเหรอหรือมาคนเดียวเหรอคะอะไรแบบนี้เป็นต้นแต่ประเด็นก็คือผู้ชายที่ซาร่าเธอหมายตาคนนี้เขาก็ไม่เล่นด้วยนี่นะสิส่งผลทำให้ซาร่าที่เรดาร์พังทั้งโดนด่าทั้งโดนเหยียดหยามไปว่านางอีตัวชั้นต่ำอีกด้วยจากนั้นซาร่าที่เพิ่งโดนแทงใจดำมาเธอก็รู้สึกเหมือนคิดถึงเบนจามินของเราขึ้นมายังไงก็ไม่รู้ซาร่าเธอก็เลยลองเดินมายังที่ที่เคยพบกันเป็นครั้งแรกและปรากฏว่าพี่เบนของเราเขาก็นั่งเมานั่ง drink อยู่ตรงนี้จริงๆด้วยซาร่าได้เข้ามาทักทายเบนโดยถามกับเบนไปว่าอ้าวรถของเบนไปไหนแล้วล่ะคะวันเนี้ยเบนเนี่ยเขาก็บอกไปว่าอ๋อผมขายทิ้งไปแล้วครับเมื่อเช้านี้จากนี้ผมจะอาศัยนั่งแท็กซี่แทนผมได้เงินมาเยอะเลยนะเราไปดินเนอร์ด้วยกันไหมครับเดี๋ยวผมดูแลเองซาร่าพอได้ฟังเช่นนั้นเธอก็สองจิตสองใจตัดสินใจไม่ถูกเหมือนกันครับเพราะหนึ่งเลยซาร่ารู้สึกเหมือนมีใจให้กับลูกค้าอย่างเบนทั้งๆที่เธอก็มีกฎและมีแมงดาอย่างเจ้ายูริอยู่และสองสาเหตุที่ซาร่าต้องปฏิเสธดินเนอร์เบนไปมันก็เป็นเพราะว่ากฎของการหากินหรือการขายตัวคือห้ามไปตกหลุมรักลูกค้ารวมถึงห้ามไปหวั่นไหวกับลูกค้าไม่ว่าเป็นใครคนใดทั้งนั้นเออมันก็มีกฎของเขาอยู่อะเนาะผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนี่แหละอันนี้คือแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะถ้าเกิดว่าลูกค้าใช้บริการในเรทปกติเนี่ยคือห้ามจุ๊บปากห้ามแย่แรงห้ามสดห้ามข้างหลังห้ามลุงห้ามเลียด้วยอืมมันมีกฎอยู่แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าคนนั้นจ่ายหนักๆเนี่ยผมว่าก็อาจจะยกเว้นให้ได้เออมันก็ไม่รู้ว่ะแต่ว่าหนังมันมันว่าอย่างสั้นวงเล็บคือตรงนี้หนังเขาสื่อมาแบบนั้นนะจากนั้นซาร่าที่รู้สึกลังเลลังเลรู้สึกแบบว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันกันเนี่ยซาร่าเธอก็เลยมาหาแมงดาอย่างเจ้ายูริของเธอครับแต่ยูริที่รู้ตัวแล้วว่าชะตาขาดแน่ๆมันก็บอกให้ซาร่าเธอรีบออกไปจากห้องเดี๋ยวนี้เพราะว่าทางพวกเจ้าหนี้ขาโหดเนี่ยพวกมันก็ตามมาเจอยูริเข้าให้ซะแล้วไงเออก็หนี้เป็นล้านๆอะสรุปคือตายสถานเดียวครับเจ้ายูริจากนั้นซาร่าที่รู้สึกเหงารู้สึกโดดเดี่ยวและว้าเหวเธอก็เลยตัดสินใจมาหาเบนจามินของเราที่ห้องเพราะนี่ไงเจ้ายูริมันก็ถูกเก็บไปแล้วไงเออกลับบ้านเก่าไปแล้วซาร่าที่ไม่รู้จะไปฮิวใจไม่รู้จะไปออซอกใครที่ไหนดีเธอก็เลยกลับมาหาเบนจามินคนเดิมนี่แหละเออก็คุณยังอยากจะดินเนอร์กับฉันอยู่ไหมคะพูดเนี้ยเบนจามินในตอนนี้ก็โอ้โหเมามากแต่ประเด็นคือความมีแฮงมันไม่เคยปานีใครเบนจามินเขาก็เลยโอเคโอเคเออตื่นขึ้นมาเลยดินเนอร์กันดินเนอร์กันไปไปไป ก็เลยได้มาหาทานสปาเกตตี้อาหารอิตาลีด้วยกันเป็นลำดับต่อไปและพอซาร่าเธอยิ่งพูดคุยกับเบนมากขึ้นยิ่งรู้จักตัวตนลึกๆที่แท้จริงของเบนมากขึ้นซาร่าเธอก็เริ่มมั่นใจครับว่าผู้ชายคนนี้นี่แหละคือพ่อของลูกหรือผู้ชายคนนั้นที่เธอกำลังตามหา ส่วนตัวของเบนเองเขาก็รู้สึกแบบนั้นเช่นเดียวกันนะเพราะนับตั้งแต่ที่โดนเมียทิ้งไปเนี่ยก็มีซาร่านี่แหละที่ดูจะเป็นแสงสว่างในรอบหลายเดือนที่ผ่านมาเลยจากนั้นก่อนที่พวกเขาทั้งสองจะแยกย้ายจากกันซาร่าเนี่ยนางก็ยังไงก็ไม่รู้ครับซาร่าเธอได้ชวนให้เบนจามินไปค้างกับตนที่บ้านด้วยแต่ก็ไม่ได้ชวนแบบไปมีสัมพันธ์รักลึกซึ้งจึกจึกอะไรแบบนั้นไม่ใช่เด้ซาร่าชวนเบนไปค้างในฐานะเพื่อนเออคือจะชวนให้ไปนอนโซฟาที่บ้านด้วยแต่ไม่ได้แบบจะให้มาร่วมเตียงด้วยอะนะเลยอย่างสภาพของเบนในตอนนี้เขาก็เมาไม้แบบชิบหายวายป่วงมากๆคืนปล่อยให้กลับบ้านคนเดียวเนี่ยรับรองโดนหมาแถวนั้นไล่กัดตูดแน่ซึ่งก็แน่นอนครับว่าเบนที่ไม่เคยไม่เคยมีโมเมนต์แบบนี้มาก่อนเขาก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันนะเพราะตามปกติเนี่ยก็มีแต่ไปล่าไปไล่ไปหากินเองไงแต่นี่โดนสาวชวนไปค้างที่บ้านด้วยนะโอ้โหแม่เจ้าและเป็นคนสวยด้วยไงประเด็นนะเออแล้วถ้าเป็นน้องเศกไปไหมครับแบบนี้ว้ายไปแล้วเนาะแล้วหลังจากนั้นพอเบนตกลงมาค้างด้วยกันที่บ้านสาวสวยอย่างซาร่าเอ้ยพวกเขาทั้งสองคนก็นอนคุยกันนอนจับมือกันทั้งค่ำคืนเหมือนเดิมเลย ไม่คิดจะทำอย่างอื่นกันบ้างเลยเหรอพากันคุยอะไรกันก็ไม่รู้ครับทั้งคืนคุยไปคุยมาจนเผลอหลับใครหลับมันลงไปแต่พอพวกเขาทั้งสองคนได้ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าซาร่าเธอก็เสนอเลยนะว่าอยากจะให้เบนเนี่ยกลับไปขนเอาข้าวของและเสื้อผ้ามาอยู่กับตนที่นี่เลยดีกว่าซึ่งเบนพอได้ฟังเช่นนั้นเนี่ยเขาก็ยิ่งทำตัวไม่ถูกเข้าไปกันใหญ่เพราะว่าเบนกับซาร่าเนี่ยพวกเขาก็เพิ่งจะรู้จักกันได้ยังไม่นานไงและอีกอย่างเบนเขาก็รู้ตัวดีว่าตนมันเป็นไอ้ขี้เมาขนาดไหนผมรู้ว่าคุณรู้สึกดีกับผมนั่นมันดีมากและผมก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันด้วยแต่คุณยังมองไม่เห็นในตอนที่มันเลวร้ายที่สุดหรอกมันไม่ยั่งยืนหรอกนะซาร่าเพราะผมไม่ใช่คนที่ดีอย่างที่คุณคิดถึงแม้ผมจะรู้สึกดีมากๆเมื่อมีคุณคอยอยู่เคียงข้างแต่ถึงเบนเขาจะพูดไปมันก็เท่านั้นแหละครับเพราะยังไงซาร่าเธอก็ยังอยากจะให้เบนย้ายมาอยู่กับเธอที่นี่อยู่ดีแล้วหลังจากนั้นพอเบนเขากลับไปคิดทบทวนจนตัดสินใจได้ว่าตนจะเริ่มต้นใหม่กับซาร่าคนนี้นี่แหละและจะเป็นผู้ชายที่ดีของเธอให้ได้เบนเขาก็ได้เทเหล้าที่ซื้อมาทุกขวดทิ้งไปจนหมดหวังจะทำตัวเองให้เป็นคนใหม่ที่ดีและคู่ควรกับซาร่าคนเดียวเท่านั้นจากนั้นพอเบนเขาหอบเสื้อพงเสื้อผ้ามาหาซาร่าในสภาพที่เมาเหมือนเดิมซาร่าที่ดูจะรักเบนมากๆเลยเธอก็ได้เตรียมของขวัญต้อนรับเอาไว้ให้กับเบนด้วยแต่ก่อนที่เบนเขาจะเปิดของขวัญเบนเขาก็ได้พูดความในใจออกมานะว่าตนมาไกลมากแล้วและก็ไม่อยากจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกเบนบอกว่าเบนตกหลุมรักซาร่าเธอเข้าให้แล้วและถึงแม้ว่ามันจะเป็นแบบนั้นแต่ผมก็ไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อจะยัดเยียดวิญญาณอันบิดเบี้ยวของผมเข้าไปในชีวิตของคุณหรอกนะผมไม่ได้สนใจว่าคุณจะเคยทำอะไรหรือเคยเป็นอะไรมาก่อนแต่มันจะดีมากๆถ้าคุณยอมให้ผมจ่ายค่าเช่าของเดือนนี้ด้วยซึ่งในตอนแรกๆซาร่าเธอก็บอกเธอไม่เอานะครับแต่เพื่อความสบายใจของเบนซาร่าเธอก็เลยตกลงยอมให้เบนจ่ายค่าที่อยู่กับเธอก็ได้แล้วซาร่าเธอก็บอกนะว่าในค่าเช่าที่เบนจ่ายเนี่ยจะมีรายการอมของของคุณเป็นรายการอภินันทนาการด้วย ฮะ อมของของคุณเป็นรายการอภินันทนาการโอ้ยอย่าว่าแต่เว้ย <laughs> ห่วยห่วยห่วย เอาวางสั่นไอ้น้องเศกมึงมึงพากดีๆได้ไหมเอา ลองฟังดู
ในค่าเช่าที่คุณจะจ่ายนะจะมีรายการอมของของคุณเป็นรายการอภินันทนาการด้วย
โอ้แน่นอน
อมของของคุณเป็นรายการอภินันทนาการซึ่งของขวัญต้อนรับที่ซาร่าซื้อให้ไม่ว่าจะเป็นเสื้อใหม่ที่กรอกเหล้าใหม่เบนเขาก็ดูจะ happy และก็มีความสุขกับของขวัญตรงนี้เอามากๆก่อนที่ซาร่าเธอจะพาเบนออกไปเดินเล่นตามภาษา feel แฟนเบนที่คลั่งไคล้ซาร่ามากๆเขาก็ได้เข้าจูบซาร่าในคาสิโนด้วยความร้อนรุ่มทั้งเบนทั้งซาร่าได้จูบกันและกันอย่างดูดดื่มมากๆโดยไม่สนสายตาของใครต่อใครหน้าไหนทั้งนั้นถึงแม้ใครคนนั้นมันจะเป็นคนโสดที่โหยหาคู่ครองหรือใครสักคนก็ตามและดูหน้าไอ้หมอนี่ดิ <laughs> เออดูหน้าไอ้หนังนี่อารมณ์แบบโอ้ยมันสูมาจูบกันอย่างอยู่นี้คอนใช่เลยสูเอาคอนให้กูด้วยแล้วหลังจากนั้นทั้งเบนทั้งซาร่าพวกเขาก็ได้ใช้ชีวิตเยี่ยงสามีภรรยากันอย่างมีความสุขมากๆและแถมในวันวันนี้เบนเขาก็ได้ซื้อของขวัญเป็นต่างหูให้กับซาร่าแม่สาวยอดรักอีกด้วยและถึงแม้พวกเขาจะดูรักกันมากเพียงใดดูคลั่งไคล้กันมากเพียงใดมันก็จะไม่หวานฉ่ำแบบนี้ตลอดไปหรอกนะเพราะในระหว่างความสัมพันธ์ที่เปิดเผยเบนจามินที่ยังติดเหล้าอยู่เขาก็ยังคงเป็นไอ้ขี้เมาต่อไปส่วนซาร่าที่ขายตัวขายบริการอยู่เธอก็ยังขายเหมือนเดิมถึงแม้ว่าเธอจะคบกับเบนในฐานะแฟนคนปัจจุบันก็ตามก็คือต่างคนต่างก็บอกรับตัวตนของกันและกันได้คนหนึ่งบอกรับความขี้เมาได้ส่วนอีกคนก็บอกว่าฉันรับได้ถึงแม้ว่าเธอจะไปเอากับผู้ชายคนอื่นแต่ถ้าว่าภายในจิตใจภายในจิตวิญญาณลึกๆพวกเขาทั้งสองคนคือมันไม่มีใครรับได้หรอกครับมีเหรอผู้หญิงที่ชอบให้แฟนตัวเองเมามาอยู่ทั้งวันไม่ทำงงทำงานไม่ทำหาอะไรเลยวันวันกินแต่เหล้ามันมีเหรอแล้วมันมีเหรอผู้ชายที่ปล่อยให้แฟนตัวเองไปเอากับคนอื่นแล้วก็บอกว่าอ๋อ ดีจังเลยครับสมบัติผัดกันชมเอาเลยครับเอาให้เต็มที่มันมีเหรอคือตรงนี้ผมก็ไม่รู้นะก็เห็นแค่ในหนังนี่แหละมันก็เลยนำไปสู่ความขมขื่นถึงแม้ฉากด้านหน้ามันจะมีคำว่าฉันรักเธอก็ตามแล้วหลังจากนั้นพอทางเจ้าของโรงแรมเอือมละอาและตัดสินใจไล่ซาร่าและเบนจามินออกไปจากที่พักทันทีที่ซาร่าเธอหาบ้านพักใหม่ได้เธอก็ยังคงขายบริการเหมือนเดิมก็คือออกไปหาขายตัวในตอนกลางคืนเหมือนเดิมส่วนเบนที่รู้ว่าซาร่าออกไปขายตัวทุกคืนเบนเขาก็ยิ่งดื่มประชดหนักขึ้นหนักขึ้นเข้าไปกันใหญ่ดูจากอาการแล้วถ้าจะหนักครับอืมน่าจะรักษายากอยู่เพราะเบนในเวลานี้เขาก็แทบจะขาดเหล้าไม่ได้เลยเสียด้วยซ้ำและมันก็มีอยู่วันหนึ่งครับพอเบนเขาไปเห็นซาร่ากำลังรับงานเขาก็ทำประชดกลับคืนซาร่าเพื่อเป็นการระบายโดยการไปพาอีตัวจากที่ไหนก็ไม่รู้กลับมานอนที่ห้องด้วยพอซาร่าเธอกลับมาเห็นอะไรแบบนี้มันก็ยิ่งทำให้ความสัมพันธ์มันยิ่งขมขื่นเข้าไปกันใหญ่ ซึ่งไอ้วงการหรืองานที่ซาร่ากำลังทำอยู่มันก็ใช่ว่าซาร่าเธอจะเจอลูกค้าที่ดีเสมอไปหรอกนะเพราะการที่ซาร่ารับงานกลุ่มเด็กเวรกลุ่มนี้มันก็ทำให้ซาร่าบอบช้ำทั้งจิตใจทั้งร่างกายอยู่ไม่น้อยเลยพวกมันได้ทำร้ายร่างกายและลุมโทรมซาร่าถ่ายคลิปวิดีโอในระหว่างกิจกรรมเก็บไว้แถมไม่ยอมจ่ายค่าบริการซาร่าอีกด้วยคือไอ้เด็กเวรพวกนี้มันค่อนข้างจะโรคจิตครับมีข้างหน้าไม่พากันเอาแม่งพากันไปลุมเอาข้างหลังอ่ะโอ้เห็นไปทัวโพดซุ่มฮาเนี่ย มึงอย่าให้กูเห็นเด้อยิ่งแมงถิ่มมิลีเนี่ยมันขาถิ่มมิลีซุ่มฮาเนี่ย กูสูน แล้วหลังจากนั้นไม่นานพอทางเจ้าของที่พักรู้ว่าซาร่าเธอทำงานอะไรทางเจ้าของที่พักแห่งนี้พวกเขาก็มาไล่ซาร่าออกไปจากที่พักเหมือนเดิมอีกแล้วและก็ยังไม่พอนะครับคาสิโนที่ซาร่าใช้หาเหยื่อหาลูกค้าพวกเขาก็ไม่ยอมให้ซาร่าเข้ามาหากินต่อไปแล้วอีกด้วยทีนี้ก็โอ้โหแย่เลยครับซาร่าทีนี้ก็คือหนังในตอนนี้คือเขาพยายามจะถ่ายทอดให้เห็นว่าสังคมเนี่ยรังเกียจผู้หญิงหากินรังเกียจโสเภณีมากมายแค่ไหนในยุคสมัยนั้นนะครับคือน่าสงสารมากๆซาร่านี่ก็ทั้งเหงาทั้งสิ้นหวังทั้งอับจนหนทางเพราะไม่รู้เลยว่าจะเดินต่อไปยังไงกันดีมองไปทางไหนก็มืดมนไปหมดอะแถมเจ้าเบนในเวลานี้ก็หนีตัวเองไปหาเมาหานอนอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ซาร่าเนี่ยเธอก็พยายามที่จะตามหาเบนทุกโรงแรมทุกที่พักจนในที่สุดซาร่าเธอก็มาพบเบนนอนเมาพังงาบพังงาบอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งก่อนที่ซาร่าจะตัดสินใจมีอะไรที่ลึกซึ้งกับเบนแบบจัดหนักจัดเต็มถึงอกถึงใจแซบซ่านไปเลยแต่ในอนาคตต่อจากนี้เซ็กมันก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรอะไรมันดีขึ้นมาหรอกนะเพราะว่าตัวละครเบนที่เมาแล้วก็ติดเหล้าหนักมากๆเนี่ยเขาก็ยังคงเป็นเจ้าเบนขี้เมาอยู่วันยังค่ำส่วนซาร่าที่ตอนนี้ก็ไม่รู้จะไปทำอาชีพอะไรดีเธอก็ยังคงขายบริการหากินในยามราตรีอยู่แบบนี้ต่อไปถ้ารู้สึกว่าเหนื่อยรู้สึกว่าเหงาเมื่อไหร่ทั้งสองคนนี้ก็จะมาเจอกันมาอยู่ด้วยกันในฐานะแฟนและต่างคนก็ต่างออกไปใช้ชีวิตของใครของมันคนนึงก็ไปเมาคนนึงก็ไปขายพอเหนื่อยก็กลับมาหากันอยู่กันเหมือนแฟนอีกอยู่อย่างเงี้ยเออไปเรื่อยๆ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยหนังเรื่อง Leaving Las Vegas ถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบคลิปการสปอยหนังเรื่องนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกับน้องเศกทำคลิปแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้น้องเศกก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกับผมน้องเศกคนเดิมได้ใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ